สวัสดีครับ เป็นไงครับ เมื่อวันก่อนนะที่ผม เข้ามาตางป่าแม่โดนฝนถล่มทั้งวัน <laughs> เมื่อวานครับเมื่อวานเลยจัดหนักโอ้ยเห็นฝน ทำท่าจะซาให้นิดนึงครับจัดไปเลยครับแล้วยกวันกันไปเลยฮะ หอบกาแฟกาแฟนะมา นั่งกินนะมานั่งดื่มกันในสวนยางกันเลยทีเดียวนะ นะ แต่ก็ยังโปรยครับนะหลังจากมันโปรยมานิดหน่อยๆบางทีเราก็ตัดหลบเข้า
เข้าบรรยากาศ คนสายชิว แปลก
ในเต็นท์โอ้ย นะแล้วเมื่อคืนครับแม่เห็น เห็นมันท้องฟ้ามันมีดาวเลยเลยจับ ขึ้นไปกรีดยางเป็นไงครับ ตอนหัวรุ่งครับโดนเรียบร้อยครับนะ แต่พอมาช่วงเช้าเป็นไงครับนี่แดดมาอีกแล้วครับโอ้ย นะมันเริ่มครับมันเริ่มปลายปลาย นะปลายปลายมันจะเข้าฤดูฤดูแล้งนะมันจะเข้าฤดูแล้งเดี๋ยวพอพ้นเดือน พฤศจิกานะพฤศจิกา ไปธันวาปลายปลายก็ย่างมกราก็ก็จะแล้งแล้วนะครับฝนก็จะแล้งแล้ว พอมกรากุมภานะยางผลัดใบอีกโอ้ยนะปีหนึ่งปีหนึ่งฮะถ้าแถวทางปากใต้นะช่วงช่วงหลังๆมาเนี้ย ช่วงหลังๆมาเนี้ยปีหนึ่งปีหนึ่งฮะได้ตัด ไม่เท่าไหร่ครับไม่ค่อยไม่ค่อยจะตัดได้แบบ นะ คือมีท่านหนึ่งนะขอมาให้ผมไปอัปเดตสามพันหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ก็แล้วกันแต่แต่ให้ ให้มีการ ตัด ต่อเนื่องเรียกว่าต่อเนื่องนะมันมันจะได้ปริมาณน้ำยางที่คงคงคงที่นะครับไอ้ตัดไปไอ้ตัดได้บ้างหยุดไปบ้างช่วงนี้นะมันมันมันไม่ใช่เป็นเป็นการออกที่แน่นอนนะแต่แถวบ้านผมเรียก ไอ้มันตัดล่อง <laughs> ไอ้มันตัดได้ล่องไปก่อนนะแล้วผมก็จะไป อัปเดตนะ ลองหาจังหวะนะดูที่เขาไม่ตันเก็บนี่ไม่ตันเก็บลองเข้าดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะไอ้เข้าช่วงหน้าที่ว่าแรงนะครับเดี๋ยวก็จะไปถ่ายอัปเดตกัน นะจะจะไปอัปเดต สวนต่างๆที่ผมเคยไปถ่ายไว้ก่อนหน้านั้นนะจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะก็ ติดตามกันไว้นะครับผม
โอเค
สำหรับวันนี้นะก็มี ก็มีคำถามมานะ คือบางทีนะคำถามบางบางครั้งนะถ้าถ้าคนปลูกยางอยู่บ่อยๆก็ก็คงจะไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนนะอยากจะเปลี่ยนจากสวนที่เป็นสวนอย่างอื่นนะ อาจจะเคยปลูกผลไม้อย่างเดียวนะอยากจะปลูกยางดูบ้าง อันนี้มันก็ต้องอาจจะต้องวางแนวกันใหม่นะครับ ซึ่งลักษณะแนวแนวทางการวาง นะวางวางแนวทาง ของการปลูกยาง จริงๆอ่ะมันมีอยู่สามแนวทางนะครับ สามแนวทางครับ นะทีนี้เนี่ยผมจะผมจะพูดถึง แนวทางที่หนึ่งก่อน แนวทางที่หนึ่งก็คือเป็นแนวทาง เป็นการจัด แบบตามมาตรฐานนะครับมาตรฐานกองทุน ของการปลูกยางเลยอันนี้อันนี้รู้กันรู้กันหมดนะรู้ทุกคนคือ อะไรครับ ระหว่างแถวต่อแถวอะระหว่างแถวที่ที่เรียกว่า แถวยางอะเจ็ดนะความห่างความห่างระหว่างแถวอะเจ็ดเมตรอันนี้คือมาตรฐานครับ แล้วก็ระหว่างต้นในแถวนะระหว่างต้น ระหว่างต้นในแถวก็สาม นะสามเมตร นี่คือมาตรฐานเรียกเขาเรียกเจ็ดสาม นะครับ อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยคือมาตรฐานกองทุนมาตรฐานกองทุนเลยนะครับ อ่า ส่วนการขอทุนนะการขอทุนก็คือเราต้องมียาง เราต้องเป็นสวนยางอยู่แล้วนะสวนยางอยู่แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือสองไร่ตั้งแต่สองไร่ขึ้นไป แล้วก็ในสองไร่นั้นนะ ต้องมีต้องมียางต้องมียางในอัตราประมาณหนึ่ง ยี่สิบห้าต้นต่อไร่ นะแล้วก็ที่ดินต้องไม่ติด ต้องไม่ติดเขตป่าสงวนอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะไปขอทุนเนี่ยแปลงเนี้ยแปลง ผมขอทุนนะเมื่อก่อนมันเป็นยางอยู่แล้ว ผมปลูกยางมาสองสามยุคแล้วนะฮะรุ่นตั้งแต่รุ่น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 คุณพ่อรุ่นพี่รุ่นอุ้ย เนี่ยแปลงเนี้ยก็สามสี่รุ่นสี่รุ่นนี้แหละครับนะ นะท่านจึงเห็นผมไปหาต้นไม้มาปลูกมันหมดอ่ะ นะพอพอมีการเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยนะไม้ไม้เดิมๆนะหมดนะมีหญ้ารุ่นรุ่นใหม่ทั้งนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเรื่องหญ้าขึ้นสักคลิปโอ้ยมามาวิเคราะห์เรื่องหญ้ากันสักคลิปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะอ่ะทีนี้นะ รูปแบบที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะก็คือรูปแบบของ มาตรฐานมาตรฐานต้องอย่างนี้เลยครับนะต้องอย่างนี้เลย แต่ทีนี้นะมันมีแบบ แบบที่ไม่มาตรฐาน กองทุนแต่เป็นมาตรฐานเราโว้ยคือเราปลูกปลูกทุนเอง คือแน่นอนครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนจากจากสวนอย่างอื่น มามาปลูกยางเราเริ่ม ต้นก็คือเราต้องใช้ทุนเองก่อนแน่นอนครับ นะอันนี้มันไปขอทุนไม่ได้ไงเพราะเพราะเราเดิมเราไม่ได้เป็นยางไงนะ ก็ทุนเอง ทุนเองอ่ะระหว่างแถวอ่ะที่ผมบอกระหว่างแถวสามารถใช้อกเม็ดได้ครับ ไปดูสวนของผมสวนนี้ก่อนครับ แปลงหกร้อยนะที่ผมทำทุนเองนะครับ ปลูกด้วยทุนเองโอ้ย นะอ่ะตะดู นี่คืออกเม็ดครับนะ อกเม็ดอ่าเราย่นย่นพื้นที่ <laughs> ได้พื้นที่เพิ่มมามานิดนึงนะ ฮะ ได้อยู่นะหกร้อย หกหกเมตรนะได้อยู่ แต่ระหว่าง ระหว่างต้นเนี่ยระหว่างต้นต่อต้นเนี่ยไม่ได้นะ อ่าต่ำกว่าหกเมตรนี่ไม่ได้ครับ อ่า ต่ำกว่าสามเมตรนะไม่ได้นะฮะ อ่า ระหว่างต้นต่อต้นเนี่ย นะ เดี๋ยวมันจะแคบเกินไปนะ แต่เราระหว่างระหว่างแถว ในอกเนี่ย สามารถย่นได้เหลือหกเมตรอันนี้หกเมตรได้อยู่นะครับ อ่า เนี่ยท่านดู ที่มันมันเยื้องอยู่เห็นไหม คือถ้าถ้าผมวางแนวตรงกันเจ็ดเมตรมันก็ตรงกันไง แต่เนี่ยมันเยื้องกันอยู่เห็นไหมมันเยื้องกันเยื้องกันอยู่นิดๆเยื้องกันอยู่นิดๆเมตรนึงไง เพราะเพราะฝั่งโน้นอ่ะเจ็ด อ่าไอ้นู้นผมขอทุนก็เลยต้องใช้มาตรฐานกองทุนนะครับ อันนู้นเจ็ด แต่แต่ฝั่งเนี้ย ฝั่งอกร้อยเนี่ยที่ผมตัดอยู่เนี่ยอันเนี้ยอก มันก็เลยส่งผลให้มันมีเยื้องอยู่แต่บางแถวมันก็ตรงกันนะมันก็ถ้าเป็นทุนเองได้อยู่ เพื่อประหยัดพื้นที่ว่ากันไปโอ้ นะแต่ต่ำกว่านั้นไม่ได้แล้วนะต่ำกว่าอกไม่ได้นะต่ำกว่าอกไม่ได้ นะ มาตรฐานในแถวระหว่างต้นต่อต้นในอันนี้คือสามแล้วครับ นะต้นต่อต้นเนี่ย ระหว่างในในในแถวเนี่ย ต่ำกว่าสามไม่ได้นะต่ำกว่าสามนี่มีปัญหาครับ <laughs> นะมันมีผลระยะยาวครับอย่างที่บอกนะนะครับ ครับนั่นก็คือสวนที่ผมปลูกอกร้อยในสมัยก่อนนะใช้ทุนเองครับ คือจริงๆมันมันก็เป็นสวนยางอยู่แหละแต่ผมผมขี้เกียจไปขอทุนนะช่วงนั้นนะก็เลยไม้ยางราคามาดีช่วงนั้นเลยจัดก่อนเลยเนื่องจากมันยางมันแก่แล้ว สามสิบปีอ่ะท่าน นะสามสิบปีนะคือยางมันเป็นแปลงเดียวกันนะครับแปลงแปลงที่ผมนั่งอยู่กับแปลงอกร้อยเมื่อตะกี้มันเป็นดินแปลงเดียวกัน แต่ผมแบ่งนะแบ่งแบ่งแบ่ง แบ่งขายไม้ยางไว้ก่อนเพราะเพราะต้นซีกซีกด้านที่เป็นอกร้อยนะเมื่อก่อนนะยางนะมัน คือมันหมด อายุการใช้งานนะสามสิบปีท่านนึกดู สามสิบปีนี่ไม้ลายเลย <laughs> นะคนมาซื้อไม้ยางบอกอุ้ยไม้ลายว่ะแต่แต่ก็ซื้อได้ก็ได้ราคาอยู่ช่วงนั้นมันราคาไม้ยางมันดี กี่บาทแล้วผมจำไม่ได้นะช่วงนั้นสามสามสี่บาทนี่แหละนะไม้ยางอะนะครับช่วงนั้นถือว่าราคาดี คืออก ระหว่างระหว่างอก ระหว่างแถวใช้อกเม็ดได้นะครับ แต่แต่เราก็ต้องดูสภาพอ่า ก็เรียกปุ้มกิ่งของมันถ้าเป็นอกร้อยเนี่ยไม่เป็นไรครับเพราะเขาโล่ขึ้นสูงถูกไหม แต่ถ้าเป็นสองห้าหนึ่งเนี่ย เจ็ดเจ็ดเมตรดีกว่านะครับ ส่วนระหว่างต้นต่อต้นอันนี้ต้องสาม อย่างต่ำแล้วนะอย่างต่ำต้องสามนะครับ ทีนี้เนี่ยอีกอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็คือ สมมุติว่าเราจะปลูก อย่างอื่นผสมผสานด้วย อยากปลูก ผลไม้ผลไม้ ถ้าเป็นผลไม้เนี่ยก็ต้องใช้อีก มาตรฐานหนึ่งก็คือ ระหว่างแถว อาจจะต้องถึงเก้าเมตร นะนี่คือนี่คือที่ผมรู้มานะฮะ ระหว่างต้นอาจจะต้องถึงสี่ถึงห้าเมตรนะระหว่างต้นต่อต้น จากจากเจ็ดเป็นเก้าอ่ะ ถ้าเราจะปลูก ผลไม้ด้วย แล้วก็จาก ระหว่างต้นเนี่ยจากสามเป็นสี่ถึงห้า ก็เพื่อให้ ล่องแสงล่องอะไรมันเข้ามานะครับนี่คือมาตรฐานซึ่ง ถ้าใครจะถ้าใครขอทุนนะจากจากแปลงยางทำแปลงยาง ที่ไม่มีอะไรแล้วเราเราอยาก อยากจะขอทุนใหม่แล้วปลูกอย่างอื่นด้วยปลูกผลไม้ด้วยนี่ คือทางกองทุนนะเขามีทุนเขามีทุนให้แล้วนะครับแต่ สมัยเนี้ย ที่ผมจุมประชุมมาเมื่อเมื่อกลางก่อน นะเขาเขาต้องการให้เราปลูกพืชอื่นผสมประสานด้วยนะแต่เราต้องแจ้งเขาไปว่าเรา เราจะปลูกผลไม้ด้วยนะครับเขาก็จะมีทุนสนับสนุนมานะครับสมมติว่าเราปลูกนะเจ็ด เจ็ดสามถูกไหมครับเราปลูกเจ็ดสาม คือผมอยากแนะนำให้ปลูกเจ็ดสามดีกว่านะครับ เพราะว่าเจ็ดสามมันเป็นมาตรฐานนะแล้วก็ยางมันก็ นะถ้าถ้ามันแคบแคบกว่านั้นหรือหรือทำไมทำไมห้าเมตรไม่ได้นะระหว่างแถวทำไมห้าเมตรไม่ได้ นะระหว่างต้นทำไมสองเมตรไม่ได้อย่างเนี้ย อันนี้มันมีผลระยะยาวครับ ทำให้ ยางมันขาดความสมบูรณ์นะในเรื่องของแสงบ้างในเรื่องของ ตรงพุ่มอะไรอย่างเนี้ยครับต่างๆนะอากาศถ่ายเท นะมันจะส่งผลไปถึงผลผลิตนะครับผลผลิตเลย เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้เป็นเจ็ดสามเนี่ยมาตรฐานแล้วแต่แต่อกหกหกสามยังได้อยู่นะในกรณีเราทำเองนะมันจะได้ประหยัดพื้นที่มันนิดนึงแต่แต่ได้เท่านั้นเลยแหละครับนะคือได้ ได้แค่อก หกเมตรนะ อันคือนั่นคือเต็มที่แล้วนะหกเมตร อ่ะ ทีนี้นะถ้าเราปลูกอย่างนี้ แล้วเราเกิด เนี่ยเหมือนผมเนี่ยอยากปลูกต้นไม้ ถ้าถ้าเป็นต้นไม้แบบนี้มันก็เรียกต้นไม้ยืนต้นต้นไม้เศรษฐกิจ คือเราไม่ไม่ได้ไม่ได้หวัง ผลของมันนะไม่ได้หวังผลหรือลูกของมันนะเพราะมันไม่ใช่ผลไม้ อันนี้เราก็แซมได้ แซมได้ตั้งแต่ยางอายุตั้งแต่แรกเริ่มปลูกเลยนะครับ เราก็แซมแซมได้หมดนะครับ หรือตั้งแต่ยางสามปีขึ้นไป นะสองปีสามปีขึ้นไปเราไปหาไม้เนี่ยมามาปลูก อันนี้ไม่ไม่จำเป็นต้อง ต้องใช้ระยะห่างอะไรนะปลูกเจ็ดสาม หรืออกสามก็ปลูกได้เลยเจ็ดสามนะเจ็ดสามมาตรฐานอยู่แล้วนะ ก็ปลูกลงไม้เหล่านี้ได้เพราะไม้เหล่านี้มันจะมีลักษณะการ สูงขึ้นไปนะครับซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับทรงพุ่มอะไร แต่ถ้าเป็นผลไม้มันมันมันหมายถึงตรงพุ่มด้วยเพราะฉะนั้นเราต้อง ขยายพื้นที่ให้กว้างออกถ้าเราจะปลูกผลไม้ในสวนยางเพื่อผสมผสานกันไปนะครับ ถ้าปลูกพวกต้นจำปาทองเอ้ย พวกต้นเนี่ยต้นสักทองเอ้ยอย่างเนี้ย ปลูกต้นเตียม อย่างเนี้ย ไอ้หลังเนี้ยเราเราปลูกในแปลงที่เราปลูกเจ็ดสามเนี่ยปลูกแซมไปเลยครับดูจังหวะเหมาะจังหวะสวยอยู่ในระหว่างร่องยางอกยางนะครับในระหว่างอกยาง ก็ปลูกไปเลยครับอันนี้ไม่มีปัญหาไม่ต้อง ไม่ต้องมีมาตรฐานอะไรนะจะ คือเราปลูกไม้แซมเขาเรียกไม้แซม เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ เนี่ยที่บอกว่าจะวิเคราะห์หญ้านะเนี่ย ไอ้พวกนี้มันจัดอยู่ใน อะไรวัชพืชนะครับ เนี่ยผมเห็นมันมานานแล้วนะตั้งแต่ผมเด็กๆนู่นนะ แต่ไม่รู้จักว่ามันเป็นชื่ออะไรนะถามใครใครก็ไม่รู้จักไง อ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่ามันเป็นยังไง นี่ พอจะรู้จักมักคุ้นกันได้ไหมครับนะหรือใครเคยเห็นเนี่ย ดอกมันอยู่เหมือนดอกคนหยีนะดอกคุณหยีอ่ะแต่มันไม่มีสีนะมันสีนี่แหละ แต่อีกเดี๋ยวพอพอมันสุกมันก็เป็น มันยังไง มันก็จะเป็นสีดำเนี่ยมันเป็นช่อดอกนะมันมีดอกเล็กๆอยู่ด้วยนะ มีดอกเล็กๆอยู่ด้วย นะครับ ดอกมันร่วง มีดอกเล็กๆสีขาวอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยใครรู้จักชื่อบ้างนะ เขาเรียกต้นอะไร ผมเห็นมานานแล้วตั้งแต่เด็กๆนู่นนะ เนี่ยดอกสีขาวเห็นยังครับดอกสีขาวที่มันอยู่ที่ช่อดอกมันนะ ครับไม่ซูมไม่ติดอ่าติดแล้วติดแล้ว นี่เห็นไหม เห็นไหม มีดอกสีขาวอยู่บนอยู่บนช่อไอ้นี่อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับแปลกมากครับไม่รู้มันมีชื่อว่าอะไรนะใครรู้จักบ้าง นะ ที่สำคัญนะผมเนี่ย จำได้ดีเลยครับกลิ่นมันไม่มีกลิ่นครับ นะ มันมีกลิ่นครับ กลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์เลยครับนะตอนเด็กๆเนี่ยผม เล่นนะ มีกลิ่นนะครับแม่เนี่ยจะมาวิเคราะห์กันดูนะครับ ผมว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะไม่รู้บ้านใครมีมากหรือเปล่าลองดูลองดูครับ อ่ะไว้สักคลิปหน้าต่อไปนะลองดูครับลองดูสนุกสนานกัน มาวิเคราะห์กันดูบ้างนะครับ ถือว่านะ งานประจำคนทำสวนนะแล้วจะอัปเดต เรื่องราวต่างๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับนะคน คนที่เข้ามาใหม่นะก็เจอก็ กดติดตามไว้นะ คนที่ติดตามอยู่แล้วก็ต้องนะขอขอบคุณทุกท่านนะที่เป็นกำลังใจเหมือนเดิม เหมือนเดิม กดติดตามอยู่แล้วก็กดไลค์ ก็กดไลค์แทนนะครับ ก็คงจะประมาณนี้ครับวันนี้ เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปต่อไปอีก นะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ